สวัสดีครับ ก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับจากทางเรานะครับ Big Ant Production นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณานะครับ เป็นป้ายแบรนด์นะครับนี่สินค้าต่างๆนะครับ เราสามารถผลิตให้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์จากทางลูกค้าเองนะครับ ส่งมาให้เราผลิตนะครับ หรือว่าจะให้ทางเราช่วยดีไซน์ให้ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นป้ายพาสวูดนะครับ ตัวนี้เป็นพาสวูดแล้วก็มีพาสวูดไดคัตนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ นี่ให้มันดูมีมิติขึ้นไปนะครับ นี่สวยงาม แล้วก็พระเอกของเรานะครับ นี่ตรงกลางเลยตัวขนมเพรสเซลนะครับ ตัวนี้เป็นโฟมเคลือบนะครับ เป็นโฟมเคลือบ แข็งแรงนะครับ แข็งแรง เป็นโฟมเคลือบส่วนท่านใดเนี่ยที่จะผลิตหลาย ๆ ชิ้นนะครับ เป็นงานหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นพิมพ์นะครับ เป็นแม่พิมพ์แล้วก็หล่อไฟเบอร์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าทำเป็นงานชิ้นเดียวแบบนี้แล้วก็สามารถใช้โฟมเคลือบได้ก็จะประหยัด งบนะครับของลูกค้าไปได้นะครับ นี่อันนี้เลย สีสันสวยนะครับนี่ สีสดทีเดียวโอ้โห และนี่นะครับเป็นป้ายไม้นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุไม้นะครับ ก็มีหลากหลายวัสดุนะครับ ทั้งพลาสวูดหรือว่าจะเป็นไม้แบบนี้นะครับ ก็สามารถ สั่งทำได้ผลิตได้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นงานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นร้านราเมงนะครับ นี่เรามาดู detail กันครับ นี่มีการซ้อร่องนะครับซ้อร่องเนื้อไม้ลงไปนะครับ แล้วก็ ถมสีดำด้านในนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่แล้วก็ตัวเส้นบะหมี่นะครับ เป็นเชือกนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นงานดีไซน์จากทางลูกค้านะครับ ส่งมาให้เราผลิตนะครับ ก็สามารถผลิตได้ตามแบบที่สั่งเลยนะครับ นี่แล้วก็มีเป็นคานรับนะครับ เป็นคานแขวนนะครับ เป็นเหล็กดัด นี่สวยงามครับ ตัวนี้ เป็นงานป้ายญี่ปุ่นสวยเลย ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Big Ant Production นะครับ สามารถผลิตได้ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเลยนะครับ หรือว่าจะให้เราดีไซน์ออกแบบให้ก็ลองพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ